อิจิโกะที่เก่งที่สุดในเกม Bleach Brave Souls คือตัวไหนกันแน่ ไปดูกันเลย เอาละฮะกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER และอยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู tier อิจิโกะ อิจิโกะที่เก่งที่สุดในอิจิโกะคือตัวไหนกันแน่นะครับ ตัวที่มันสุดจริงๆแล้วนะ มันก็มีอยู่สองตัวนะครับ ไม่ต้องแยกเลย นั่นก็คืออิจิโกะห้าปี สีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็อิจิโกะร่างสีเขียว ร่างครึ่ง Hollow นะครับ นั่นแหละ แต่ว่าตัวไหนล่ะ ที่มันจะเด็ดที่สุด จริงๆ พลังทั้งคู่มันก็พอๆกันเลยนะครับ ต่างกันอยู่แค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เท่านั้นเอง อ่า อิจิโกะตัวสีเขียวนี่ก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด พลังโจมตี หกร้อยห้าสิบสาม อ่า น้อยนะครับ ป้องกัน สามร้อยหกสิบเอ็ด critical สามร้อยห้าสิบสาม แรงดันวิญญาณ แปดร้อยสี่สิบสาม อ่า แต่อิจิโกะตัวนี้มีแรงดันวิญญาณ แปดร้อยยี่สิบสาม นะฮะ น้อยกว่า อิจิโกะตัวนี้น้อยกว่าทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นพลังป้องกันมากกว่าแค่สามนะ พลังชีวิตก็น้อยกว่า สิบเจ็ด พลังโจมตีก็น้อยกว่านะฮะ อืม แต่ทั้งคู่ติดสถานะอ่อนแรงเหมือนกันเลย อ่อนแรงนะ อิจิโกะห้าปีเป็นตัวที่ชาร์จ มี skill ชาร์จนะ ค่อนข้างที่จะโอเค ชาร์จแล้วแรง ก็อิจิโกะร่างสีเขียวนะครับ ร่าง Hollow เนี่ย อืม สังกัดยมทูต Hollow นะฮะ ผู้สังหารยมทูตและไร้สังกัด อ่า สอง killer นะครับ ซึ่งอิจิโกะแดงห้าปีนั่นก็สอง killer เช่นกัน จริงๆมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ แต่ตัวเนี้ยเก่งกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นอันดับหนึ่งของอิจิโกะนะฮะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ อันนี้ครับ skill passive ครับ ไม่ติดสถานะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ติดเลย เพิ่มสถานะจำนวนหลบหลีกฉุกเฉิน แล้วก็จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกสองนั่นหมายความว่า นอกจากจะหลบหลีกฉุกเฉินได้สองแล้วยังได้มากกว่านั้นฮะ ability เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโจมตีแรงบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตบวกหนึ่ง เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายบวกหนึ่ง โอ้ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที โอ้ บวกเข้าไปอีกนะฮะ Super Armor ครับ อืม การโจมตีของเราจะไม่สะดุดแม้จะโดนโจมตี โอเค โจมตีทะลุกาดศัตรูการบล็อกท่าโจมตีสีแดงครับ ถ้าไม่ตายก็คือติดสถานะอ่อนแรง อ๋อ เช่นเดียวกันกับอิจิโกะห้าปีนะครับ ติดสถานะอ่อนแรงเหมือนกัน รายละเอียดเขาก็คล้ายๆกันนะ ต่างกันนิดๆหน่อยๆ อิจิโกะ อ่า ห้าปีก็ ความเสียหายท่าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เอ้ย ปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เท่ากันนะ แต่ความเสียหายท่าไม้ตายของอิจิโกะแดงคือจะแรงกว่าหน่อยนึง บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ability นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่างจาก อิจิโกะเขียวนะ อิจิโกะเขียว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เท่ากันนะฮะ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรง บวกหนึ่ง อืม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  เท่ากันนะครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวิเท่ากัน จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกสองเท่ากัน แต่ตัวนั้นสามารถหลบได้อีก โจมตีทะลุกาศัตรูสีแดงนะครับ โอเค คือ ค่อนข้างคล้ายๆกัน แต่ว่าอิจิโกะสีเขียวหลากหลายกว่านั้นครับ คือมัน มี ability ที่เยอะกว่านั้น เยอะกว่าของอิจิโกะสีแดง จึงทำให้อิจิโกะสีเขียวเป็น ท็อปอันดับหนึ่งของอิจิโกะในตอนนี้นะ ในตอนนี้ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ซึ่งยัง อ่า ต่อไปก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีตัวไหนมาแทนที่หรือเปล่า แต่ว่ามีโอกาสที่จะ ออกตัวใหม่ๆมาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ ก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจ แต่บางคนก็บอกว่าอิจิโกะแดงก็เก่งนะ มันต่างกันแค่นิดเดียวเอง เนี่ยประมาณนี้ บางคนก็บอกว่าอาจจะเก่งกว่าอิจิโกะเขียวก็ได้ครับ อืม จริงๆมันก็ พอๆกันนั่นแหละครับ ดูที่ค่า status อย่างเดียวจริงๆ อิจิโกะ อ่ะ ผมจะเปรียบเทียบแบบชัดเจนนะ ดูค่า status อย่างเดียว อิจิโกะเขียวชนะขาดนะครับ แล้วก็พวก ability skill passive อิจิโกะเขียวก็ชนะขาดเช่นกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ